ฮอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ตอนนี้สาวแคก็สิลงจากรถทัวร์ ฮอดตีหนึ่งครึ่งเนาะ ตีหนึ่งครึ่ง นี่เนาะตอนนี้ก็ลงมา ฮะ โอ้ ยังขาเขา นี่เนาะพี่น้องเบิ่งแต่ละคันรถ อ่ะอ่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ยังมืดอยู่เลย คนต้องคนเนาะพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเปิดแสงสว่างแล้วเบิ่งคนเนาะ คนก็ค่อนข้างหลายอยู่ นี่ที่ว่าลงจากรถที่ตาแค่ลงเมื่อกี้เนาะ อันนี้กำลังลงจากรถเขาจะก็เก็บเครื่องเก็บของ อ๋อ อ่า ที่ขึ้นรถมากกะ สี่โมงครึ่ง สี่โมงยี่สิบสองเนาะ อ่ะยัง
ขนม
เอ้ยเปล่าโลดเปล่าโลด
ไปสิจำมือไปสิจำมือตาม ตอนนี้มันตามได้เลย รถก็ขาทามึงเงินก็ขาสวยเพราะว่านั่นเพื่อผมมาไง ขาจำบัตรก็สีจำเมื่อจำการคิดแล้ว มันทำตอนนี้ทำเลยเลย เพราะเขากำลังไปกันยืดยืดแล้วไปสิถามเลยตอนนี้
เอาเลยให้กับกินบัตรซื่อๆแล้ว
นะครับ ไปถามเลยตอนนี้บ่ เครื่องของเอาไปได้ถามมึงเงินจะให้เจ้าก็บ่ได้ไป พอร้านปิด
นี่เนาะ
ไปตอนนี้คือไปจับมือ ถามเลย
ป้ากับมันเล็กๆนะเต้
อธิบายให้ฟังกันจะไป
เอาถามพูดก่อน
ไป
คนเนาะพี่น้องบางคนก็เก็บข้าวเก็บของอันนั้นก็สิเป็นฟังลาวเนาะจ้ะเนาะ
ตอนนั้นจะก็ สองคนนี่ ได้ล่ะ ไม่ไปหรอ เอออาที่นี่อธิบายงั้นของเขาไม่กล้าอธิบายหรอก
แต่ยานที่ก็มาที่กันแล้วเนาะ นี่เนาะพี่น้องเบิ่ง คนกับคนข้างร้ายเลยเนาะแต่ว่าเพราะว่าฟังนี่ก็สิมืดเนาะพี่น้อง เพราะว่ามาฮอดตีหนึ่งครึ่ง โอ้โห โอ้ยคนเต็มเลยพี่น้อง แต่ถ้าฟังแต่ว่าด่านสิปิดหรือบ่ปิดเนาะเพราะว่า แนมอาจสิบ่เห็นเนาะ อ่า เดี๋ยว นี่แหละเขาจะก็สิรอจนฮอด เจ็ดแปดโมง
บอกเลยครับคนที่จะข้ามบ้านได้งานเมื่อบ่เหิง
คนก็สิรอ
บ่บ่อยลงนะครับเด้อขอตัวโลกก่อน
หีคนเต็มเมิดเนาะอาจสิบ่เห็น
พากันเมืองนะหกร้อยไปน้ำกัน
โอ้โห อ่าถ้าเบิ่งตอนแจกน้ำกันเนาะสักแขกก็สิอัดให้เบิ่งเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวเขาพากันลงกันจะนั่น
พี่น้องตอนนี้ก็ รถก็ทยอยมาเรื่อยๆเนาะคนก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นคนก็หลายอีหลี พุ่นเนาะเต็มเมิดแท้นี่อาจสิมืดแน่เนาะ ตอนนี้ก็ตีสี่แล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวถ้าแจ้งๆสักแขกก็สิ มา อัดให้เบิ่งใหม่นะจ๊ะเนาะ รถมาเรื่อยๆบ่ว่าสิเป็นรถตู้รถ ทัวร์เนาะ รถกระบะเต็มถีบเลย นี่แม่นหมดเนาะมีแต่คนหมดแท้นี่ แต่แม่ก็มืด แนมเห็นแต่ไกลๆมองไฟเนาะ นี่เนาะพี่น้องตอนนี้ก็ตีห้าครึ่งแล้วรถก็ยังมาเรื่อยๆคือเก่าเนาะรถมาโอ้โหตั้งแต่สักแค่มานั่งรอตั้งแต่ตีหนึ่งนี่ นับนี่ประมาณ สิบสิบกว่าคันได้เนาะจ้ะเนาะนี่คนก็เต็มเลยทีเดียวกำลัง แจ้งนี่แหละล่ะ ตอนนี้ห้าก็สิไปรอต่อคิวเนาะ บ่ค่อยสิเห็น โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง คนเนาะพี่น้องคนร้ายขนาดโอ้เบาทุ่งไปต่อคิวตั้งแต่ตีหนึ่ง <laughs> กำลังได้ ตอนนี้ก็จะสิฮอดหกโมงเลยเนาะพี่น้องตีห้าแล้ว นี่เนาะถามให้ค่ะมากกับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสักแค่นั้นเด้อกดติดตามนำได้จ้ะนะ อันนี้ก็กรุงเทพปากเสเด้อมั้ง แต่เขาเจ้าก็ ข้ามบ่ได้เนาะ น่าสิได้ลองฟังนี่เพราะว่าด่านเขาเจ้าก็สิปิดมื้อนี้เนาะพี่น้อง จักแม่นผุนเนาะคนก็หลายอีหลีแต่มันสิข้ามได้บ่ได้ หลุดนี่เนาะพี่น้องตอนนี้ก็ต่อคิวเข้าคิวกันเรียบร้อยอันนี้มองที่สักแค่ต่อก็สิเป็นบัตรสปอร์ตนะจ๊ะเนาะ อันนี้จะเป็นบัตรสปอร์ต เท่าว่าแถวยาวเลยทีเดียว เนาะ
เอกสารอีหยัง ต้องถือแถว
โมโห
พูดพูดพูดข้างนอกพูด
จะเป็นถึงแถวบ่ถึงแถวมันหลายแถวเนาะพี่น้องมันหลายแถวมัน
จะขึ้นเบื้องเทิงได้มาอยู่
อยู่
มีตั้งสามสี่แถวเนาะ
บ่พูดพูด
อยู่นี่มันยากจะบ่ได้ง่าย ที่คนจะไปบ่ได้ดอก ปูนอยู่เบื้องทั้งลุมปูนค้า
ได้รถ
เบิ่ง
ไม่ใหญ่ท้ายบอกมันค่ะ
ตุ๊กๆก็จอดอยู่
โอ้โห
ง่าย
อ้าวสูงกว่าหมู่
ใช่จะอยู่บอกคนมันหลายจะบ่เบิ่ง
เราท้าได้
คนหลายดีพี่น้อง
นี่ว่าบ่ได้มึง
ไปตอนนี้ฮะก็ขยับไปเรื่อยๆเนาะ
เออเจ้าแล้วสิบ่ได้เมื่อง่ายเพิ่นคือทายอยู่นอก
พุ่นเขาทาอันท้ายอยู่พุ่น
อันนี้พวกอีจ้ากระทายอยู่บนเด้ล่ะบ่ทันเข้ามา
พุ่นมองรถขายทุเรียนนั่น
อือหือ คน คนหลายอีดี
คนฮอดสองคนคน บ่สนใจน้ำเกลือ
จักจักมันสิได้อันนี้ได้จักโมงเนาะพี่น้อง
ย่างซื้อซอย
จักสิไปฮอดนี่
ซื้อซอยอัน
เพราะว่าแถวก็ยาวเหลือเกิน โอ้โหแถวยาว มันไปหอดพูนผมแม่เนาะ โอ้โห พูนนะพี่น้องไปหอดพูนผม ยาวอีดี
บ้านเจ้าเด้อนะ
แต่ละคนเขาจะกะแบบป้องกันดีเนาะปิด ปิดปากมัดสุขุสุคน เฮ็ดให้ทุกคนแบบต้องดิ้นรนนะพี่น้อง
เนี่ย
โรคโคโรนาระบาด
ห้องหมอนเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดง่ายนะเฮ็ดง่าย เขาเฮ็ดนะ
เปิดนิดนะ
เจะจะมากแล้ว
โอ้โห
ไปหาอย่างเว้นนึงอ่ะถึงอ่ะนะ
เครื่องของกะค่อนข้างหลาย
แล้วว่าถึงกัน
เพราะว่าเขาเจ้าบางทีก็ไปกลับบ้านแบบบ่มีกำหนดเนาะเพราะว่าบ่ฮู้ว่าเขาจะเปิด นานปานใดเนาะ เราก็ขยับไปเรื่อยๆล่ะ แต่ว่าด่านก็ยังบ่ทันเปิดดอกนะต่อคิวไว้ซื่อๆพี่น้องว่าซะมา ซะมาหลายแท้ เปิดเจ็ดโมงอะเนาะ เออเออว่างทับนี่นะ
มันมามันเสียโลเอาไปหา
เออบ่เห็นเจ้าของ โอ้ข่าวของหลายอีหลีเนาะ
มินยังมินยังว่า
นี่พี่น้องมาเจอคนบ้านเดียวกันละ <laughs> หันหน้ามาหันหน้ามา นี่ตอนนี้ก็ ดามท่านเปิดขึ้นมานะพี่น้องก็ ทำใจ อันนี้สิเป็นบัสสปอร์ตเนาะ อันข้างบนก็สิเป็นบัตรแรงงานอยู่สันสองบัตรแรงงานสันสอง
ใจนะ
เดี๋ยวมาเบิ่งกล่องนาก็เลยพี่น้อง กล่องนากล่องนาอย่าฝาตกใจสาระด้วยพี่น้อง คนลายดีอันนี้ก็คนบ้านเดียวกันเนาะสาวเพิ่นยังโสดเนาะ มันกรุงเทพแบบใส่คือจะมีจอดในนี้เลย จ้ะ
อันนี้จะเลี้ยวเห็นบ่ข่อย
โอ้ ยฝน
ฝนสิตก
เพราะว่าคนเตี้ยนะอาจสิบ่เห็นปานใด
เออฉันเลยอะต่อคิวอยู่ ต่อคิวข้างหลังนั่นน่ะ
ฝนตกนี่พอดีแหละบ่
โอ้ยข่อยมันเปิดซะนี่ จังได๋ว่าเจ็ดโมงแปดโมง
เออ เบิ่งไปนำกันเลย น่าสิได้เมื่อบ่ายสองบ่ายสามผมไม่จังเนาะ เรียกว่ากล้วย จักแถวเลยหนึ่งสองสามแถว สามแถว